สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆทุกๆท่านเลยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมี พระปิดตานะครับจัมโบ้นะหลวงปู่โต๊ะนะครับ ออกวัดสารคืนนะครับ มาแนะนำแบ่งปันพี่ๆกันอีกหนึ่งรุ่นเนาะองค์นี้นะครับมาพร้อมเลี่ยมนะครับ เป็นเลี่ยมกันน้ำแล้วก็ลองอ่ายางนะครับ สีแดงอีกทีนึงนะครับและอ่าลองกันกระแทกนั่นเองนะครับนะ ก็สำหรับองค์นี้นะครับจะเป็นเนื้อใบลานรุ่นนี้จะมีเนื้อเกสรแล้วก็เนื้อใบลานนะเป็นพิมพ์จัมโบ้ นะครับปี สองห้าสองสอง ออกวัดสารคืน นะครับออกวัดสารคืนหลังยันตรีนิสิงเหนะครับ นี่เลยนะครับเป็นพิมพ์พระปิตานะครับส่งพระปิตาเนาะแล้วดูนิ้วนะ นะครับ องค์นี้เป็นผงใบลานนะครับ เป็นพระเครื่องที่ราคายังอยู่ที่หลักพันน่าใช้บูชาสะสมอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เห็นไหมนะครับ สวยๆเลยนะครับเม็ดมวลสารกระจายทั่วทั้งองค์เลย นะครับ ลองดูแล้วกันเผื่อพี่ๆท่านใดหาอยู่นะครับชอบหรือว่ากำลังหาอยู่นะนะครับ นี่เห็นไหมเส้นนะครับจุดใจตัง นี่ตามข้อทรงข้อศอกนะครับเป็นเส้นเป็นเส้น คมติดชัดเลยพี่ นะครับแล้วก็สำหรับด้านหลังก็จะเป็นหลังยันตรีนิสิงเหด้านบนก็เขียนปีไว้เลยนะปีสองห้าสองสองนะครับนี่ สองห้าสองสองด้านบนก็จะเป็นชื่อนะครับหลวงปู่โต๊ะ นะครับ นี่หลวงปู่โต๊ะปีสองห้าสองสองแล้วก็ยันตรีนิสิงเหนะครับยันก็จะลึกคมติดชัดนะครับ นี่คมๆชัดๆเลย ครับอ่าตรงนี้ก็จะเป็นคำว่าออ่างจุดแล้วก็ชอช้างจุดนั่นเองนะครับเป็นชื่อรุ่นนะอชนะครับ ก็ย่อมาจากคำว่าอาจารย์วิเชียร นะครับด้านล่างก็จะเป็นชื่อวัด นะครับวัดสารคืน นะครับประมาณนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นคำว่าลาภผลนะครับแล้วก็ภูนทวีนะ นะครับ นี่ สำหรับมวลสารนะเป็นสีเหลืองสีขาวนะครับเห็นไหมกระจายทั่วทั้งองค์เลย นะครับกระจายทั่วทั้งองค์เลย ลาภผลภูนทวี นะครับเลี่ยมกันน้ำสวยๆเลยพี่ นะครับเลี่ยมกันน้ำสวยๆเลยสำหรับองค์นี้นะน้องแบ่งปันนะครับ ให้พี่ๆนะครับได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่ เจ็ดพัน บาทนะครับ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นพี่ๆท่านใดนะครับสนใจเช่าหาบูชานะรีบทักรีบโทรนะครับรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเป็นพิมพ์จัมโบ้เป็นเนื้อใบลานนะครับปีสองห้าสองสองนะหลวงปู่โต๊ะเมตตาอธิษฐานจิตสี่นะครับแท้ทานออกวัดสารคืน นะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยพี่นะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ พี่ๆท่านใดมีพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อคูณหลวงพ่อเกษมหลวงปู่แหวนน้องยินดีรับเช่า นะครับลองส่งรูปมาดูได้นะครับสำหรับคลิปนี้มีเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ